ไม่ลองไม่รู้
ผมว่าน่าโดนอยู่แหละปลาช่อน
ไป เอาตูดลงก็ได้ เอาของก่อน เอาหัวลงมา ฮะ เนี่ยเดี๋ยวลงตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวเอาตูด
ฮะ
เอาหัวลงก็ได้
ได้ หรือว่าเอาเรือลงมาก่อนก็ได้เอาของใส่
เอาเรือลง
รู้ดีแท้วะ พอจะให้หมูมันกระดิกหางดิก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  มีให้แค่เท่านี้มีให้แค่เท่านี้ ดูมัน ฉลาดนะเนี่ย มาแล้วเอาไป กินได้เปล่าเอาไม้มาก่อน เอาไปแล้ว เดี๋ยวเอาไม้มาก่อนเดี๋ยว เอาไม้มาอันนี้เอาอีกอันนึงเอาไม้มา ไปแล้วเอามึงแท้เอาเองแล้วกัน ไปทั้งไม้เลย เฮ้ย มอเตอร์ไกด์
เอาเวรกรรม
พายก็ได้
ฮะ
พายได้อยู่
เฮ้ยมันไกลนะ มันไกลนะ เฮ้ย
พายแหละพายเอา
กลับไปเอามอเตอร์ไกด์แล้วออกไปคลองนู้นเลยเว้ย
ห้องไหน
ไปคลองนายก
เฮ้ย มันยังไม่มียังไม่ดูแผนที่ดีที่ลงที่อะไรเลยนะ
โอ้ยพายเหนื่อย
<laughs> ไม่เหนื่อยเราไป ไอ้นั่นยังไปแล้วไอ้อะไรนะรัชโลธรอ่ะ เอาไงดีวะ ดูดิลืมหัวตะไก่ <laughs> เฮ้ยมันไกลอยู่เน้นไม่ต้องไปอันนี้หรอก ไม่ต้องไปใช้มันหรอกเดี๋ยวดูมันมีปลาเปล่าเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยขึ้นอีกแล้ว
แต่ปลามันมีมันขึ้นน้ำอยู่เนี่ย เอาเปล่าจะโทรบอกมันให้มันเอามาให้
ไม่ต้อง บอกมันไกลมันมาไม่ถูกหรอก
เราก็เดี๋ยวปักแผนที่ให้มันไงส่งแผนที่ให้มัน
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวพี่ขับไปเอาเองดีกว่า
โอ้ย
ก็ขับไปเอาเอง ลืมอะไรก็ไม่ลืม ลืมมอเตอร์ไกด์
ลืมคันเบ็ดยังแบ่งกันได้
ตายแล้ว กะแล้วเมื่อเช้าตะหงิดหงิดลืมอะไรวะ ครับ เพื่อนๆครับ ก็กลับไปเอามอเตอร์ไกด์มาเรียบร้อยครับ หลังจากที่ลืมมอเตอร์ไกด์นะครับ ก็ระยะทางที่กลับไปประมาณ30โลนะครับ ขับรถกลับไปบ้านไปเอามอเตอร์ไกด์มา ไม่งั้นมันตกปลาลำบากนะครับ
ลืมไม่พายจะไม่ว่าเลย ลืมมอเตอร์ไกด์
ลืมไม้พายยังพอทนนะ ลืมมอเตอร์ไกด์ครับ เนี่ยไอตัวนี้เลยเนี่ย
แล้วลมแรงๆงี้โหไปพายตามไปพายด้วย โอ้ตายเลย
แต่ตอนแรกยังไม่มีลมเนาะ
ตอนแรกไม่มีลม
ลมเริ่มมาครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่รู้ว่าคลองเนี่ย จะมีปลาหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่ผมมาดูหมายไว้อะน้ำมันน้อยกว่านี้นะครับ น้ำมันน่าจะมีปลาน่าจะกัดง่าย แต่ว่าตอนเนี้ยเขาเหมือนเขาสูบน้ำเข้ามาครับ แล้วก็ สูบน้ำจากแม่น้ำเข้ามานะครับ แล้วน้ำมันจะออกขุ่นๆหน่อย แต่ก็น่าจะพอมีตัวครับ ริมๆปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูวันนี้มากับน้าเนนนะครับ 2ลำ น้าเนนนั่งรออยู่เป็นชั่วโมงอะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอ้ แย่เลย ลืมอะไรไม่ลืมลืมมอเตอร์ไกด์ <laughs> ไปครับ ลุย ตกปลาช่อนกันวันนี้ เป้าหมายของเราคือปลาช่อนนะครับ เอาเหยื่อเหรอ
เออ
ดูก่อน เหยื่ออยู่ไหนอะ มีตัวเบ็ดยัง
ฮะ
ตัวเบ็ด
อืม
อ้าว งั้นเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เน้นเอาไป3ตัวก่อน เดี๋ยว พี่ว่าจะทำรีวิว ยังมันอยู่ในกล่องนะ ยังไม่ได้แกะ
โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลย
<laughs> ยังไม่ได้แกะกล่อง สีดำเลยไหม เอ้ย มีนี่ตัวมันเนี่ยนะ อ่ะ อุ้ยโทษที เดี๋ยวนี้เราจะมาใช้เป็น เหยื่อกะปอมบีนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจมาตกปลาช่อนนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นเหยื่อสำหรับ ตก ออกแบบมาเพื่อปลาช่อนโดยตรงเลยนะครับ ก็ตัวเบ็ดจะเป็นตัวเบ็ดทางเดียว 2O นะครับ อันนี้ผมจะใส่กิฟแล้วกัน เพราะว่าผมอาจจะต้องเปลี่ยนเหยื่อตัวอื่น วิธีเกี่ยวนะครับผมก็เนี่ยครับ เหยื่อกะปอมBเนี่ยเขาจะมี mark มาให้นะครับ ตรง คางนะครับ แล้วก็ mark หลักข้างหลังตรงตูดตรงนี้ใต้ท้อง นะครับ วิธีเกี่ยวก็ ทิ่มเบ็ดเข้าไปที่กลางปากเลยครับ ช่วงกึ่งกลางนะครับ แล้วเราก็งัดให้เบ็ดมันมาทะลุ ตรง mark ด้านหน้า ตัวนี้เป็นเหยื่อเก่านะครับ ที่ผมใช้แล้ว มันอาจจะมีรอย ฟากนิดหน่อย แล้วก็เนี่ยครับ ด้านท้องจะมี รอย mark เพื่อที่จะให้ตัวเบ็ดจิ้มเข้าตรงนี้นะครับ แต่ว่า ผมอยากให้เพื่อนๆลองวัดดูก่อน เพราะว่าถ้าเกี่ยวครั้งแรกเนี่ยอาจจะ ยังไม่รู้ว่ามันจะอยู่สภาพไหนนะครับนี่ ตัวเบ็ดมันจะต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับ เนี่ย โค้งมานี่ ลักษณะแบบ โค้งมาแล้วก็ปลายเบ็ดมันจะมาจิกตรงนี้นะครับ เราก็ดูไว้ว่าลักษณะของตัวเบ็ดมันจะต้องมาเข้าช่องนี้ออกช่องนี้นะครับ เราก็กะเอา แล้วคราวนี้เราก็ จิ้มหนูล่างเลยให้มันมาทะลุข้างบน เนี่ยทะลุข้างบนแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ แบบนี้เลย ลักษณะตัวเบ็ดก็จะอยู่ ประมาณอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ตีหมายโล่งๆที่มันไม่มีสวะเนี่ยไม่ต้องไปจิกปลายเบ็ดเลยนะครับ ปล่อยปลายเบ็ดไว้แบบเนี้ย ไว้ข้างบนแบบนี้เลย นะครับ มันจะโอกาสที่มันจะติดปลาก็จะมีสูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราจะตีเข้าในที่รกในซุ้มหญ้าหรือตี skipping อะไรเงี้ยครับ เราก็จิกปลายเบ็ดเข้าไปสักหน่อยหนึ่งครับนะ จิกไว้ด้านบนนี้ก็พอเนี่ยครับ ประมาณแบบนี้แล้วก็สังเกต ตัวเหยื่อนะครับ อย่าให้เหยื่อมันเสียทรง มันอยู่ทรงไหนก็เวลาเกี่ยวเบ็ดแล้วให้มันอยู่ทรงนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเกี่ยวปุ๊บหางงอลงมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะทำให้เหยื่อเสีย action นะครับ เวลาเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยให้เหยื่อมันอยู่ทรงเดิมนะครับ เนี่ยตัวตรงตัวไม่คด ไม่คดซ้ายไม่คดขวานะครับ ให้เหยื่อมันอยู่ทรงเดิม เวลาเราตี action มันจะเต็ม 100% นะครับ action ของเหยื่อ นะ ตัวนี้เป็นเหยื่อที่ตัวยางลอยน้ำนะครับเนี่ย แล้วก็ การเก็บรักษาของ เหยื่อกะปอมBนะครับ ไม่ควรที่จะนำไปรวมกับ เหยื่อยางชนิดอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ยางชนิดเดียวกัน อย่างพวกปลายางหรือว่าพวก ยางเตะแก้คันเนี่ยครับถ้าไปรวมกันตัวยางตัวนี้มันจะละลายนะครับ แต่ถ้าเป็นยางชนิดเดียวกันสามารถรวมกันได้นะครับ อย่างเช่นตัวกะปอม A กับก็จะเป็นเนื้อยางเดียวกับกะปอม B นะครับ เพราะว่าเนื้อยางตัวนี้มันจะยืดได้เยอะมาก ขาพวกยางตัวนี้ครับมันจะยืดได้เยอะนะครับเวลาปลากัดก็ จะไม่ขาดง่ายนะครับใช้งานได้หลายรอบนะครับ มาเดี๋ยวลองมาตีดู ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับโอ้เดี๋ยวเซตเบรก เอาแค่พอประมาณตกปลาช่อน พอดึงออกได้นะครับ เนี่ยปลาช่อนก็จะอยู่ ช่วงริมๆนี่แหละครับ ชายตลิ่งริมตลิ่งประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ตีไล่เลาะริมตลิ่งไปถอยหลังก่อน น้ำมันขึ้นนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเจออะไรหรือเปล่า เดี๋ยวลองตีดูครับ ช้อนแบบช้อน ขึ้นเรือก่อน สวยๆกัดตรงนั้นครับ ใช้ป่า ตัว <laughs> ตัวแรกครับมาแล้ว ไอ้ตรงนั้นมันกัดผมผิดไปทีนึงนะครับแล้วก็ นี่ครับตัวเนี้ย ไล่มาอีกหน่อยครับตรงบ้านหลังสีส้ม เฮ้ยสุดยอดน้าเนนก็ได้ครับตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเอาปลาไปใส่เรือน้าเนนเลยทีเดียว สายเดียวกันเลยอ่ะ สายเดียวกันเลย
ได้กี่ตัว เพิ่งจะได้นะ
เออตัวเท่ากันเลย
ปลาไซส์สวยอ่ะ
เออ ใช้เหยื่ออะไร
กระป๋อมบี
<laughs> ได้เหรอ
เออ เมื่อเช้าวิทย์ไปอยู่
ปกติ
ปากว่าซับเลย นะ
อุ้ยโอ้ยใหญ่กว่าพี่เว้ย โอ้ยของเนนมันอ้วนกว่าของพี่มันผอม เนนอ้วน
ตอนแรกตีอยู่เห็นมันขยับอยู่ตรงปลายหญ้าเนี่ยแล้วมันกัดไม่แรงนะดูด
เออดูดเหมือนกันนี่ก็ดูดตุ๊บ
มันดูดปุ๊บแล้วมันก็ สะบัดสะบัดสะบัดลงไปตอนแรกผม นึกว่ามันคาบไม่โดนแต่ผมว่าปล่อยสายแล้วผมก็ค่อยกอแล้วก็
เออ อืม
ดึงดูมันตึงๆแล้วมันดิ้นดิ้นผมก็เลยหวดใส่เลย
อืม ถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ย
เก็บภาพหน่อย
เอา gripper หนีบแม่งสะบัดก็คางฉีก
เออ เสียดายตอนน้ำน้อยๆไม่ได้มาเนาะ หนึ่งแต้มครับผม กับกระปอมบี
คนละแต้มแล้ว
เลิกงามยามดีและคนละแต้มครับผม
รอดแห้วแล้ว
<laughs> เดี๋ยวทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน จะยกข้ามได้อยู่นะ ข้ามสะพาน อะไรฮะ ติดกิ่งไม้ ข้าม ต้องดึงข้าม ต้องยกข้าม ข้ามมาจะมีอะไรบ้างวะเนี่ย แหมตรงนี้ก็น่าตีเหลือเกิน
แต่ต้องเลยตรงนี้ไปก่อนว่ะพี่
เออ
ไม่ไหวหรอก นี่กี่ฟุตมา อันนี้ของป้าน้อย
เฮ้ยเล่น เล่น
อันนี้ของแม่หนู
ข้ามก่อน ไม่ไหวแล้ว อยู่นะอยู่ไม่ได้แล้ว รีบข้ามก่อนลูก
เดี๋ยวต้องรีบข้ามไปสตาร์ทเครื่อง
โอ้ เล่นลมควันกันขนาดนี้ มันต้องยกเอาหัวขึ้นมาก่อนอ่ะขึ้นทั้งลำอ่ะ ถ้าไป ลงเลยจะได้เปล่า จะดึงไม่ไหวต้องเอาเบนอ่ะ เบนหัวลงเออนั่นแหละเบนหัวให้ฝั่งนู้นก่อน โอ้ยโดนลมควัน
ทำไมถึงเฮ็ดกันจังซี่
โดนลมควัน รีบหนีจากตรงนี้ก่อน ไม่ไหว
ลงเรือสตาร์ทเครื่องหนี เฮ้ยแต่ลมมันโยกออกแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวมันก็มาอีก
มันมาอีกแล้วพอตอนมันมาเราหายใจไม่ออกอ่ะ ให้มันเลยตรงนี้ไปก่อนดีกว่า ดูดิซุ้มสวยๆเดี๋ยวค่อยกลับมาตีใหม่ขากลับ มาทางนี้เหมือนน้ำมันใสไป ใสกว่าทางนู้น ไม่ไหวหรอก เดี๋ยวตายหนีก่อน กัดเฉยเลยกัดเฉยเลยโอ้โหใหญ่ด้วย มิดเลย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ โอ้โห โลเลย <laughs> กล้องหลังไม่น่าเห็น โอ้ ครับอ้วนๆเลยครับปลาช่อน ตรงนี้นะครับ ผมจังหวะตีไปตรงที่ปลามันอยู่พอดีนะครับเนี่ย ปลาช่อนนะครับ เป็นโลอ่ะตัวเนี้ยใหญ่นะครับ กัดเหยื่อกะปอมบีครับผม เหยื่อปิ้นออกไปนี่เลย นะครับ ก็ถือว่าจังหวะดีมาก จังหวะดีก็คือตีผมผ่านมาแล้วผมหันหลังกลับไปตีนะครับตรงนั้น ตีปุ๊บมันก็ดูดปุ๊บลงไปเลยยังไม่ทันลากเลยครับเมื่อกี้เนี่ยคือเหยื่อตกปุ๊บมันดูดเลย ก็จังหวะด้วยที่ว่าผมตีมาตั้งนานนะครับตั้งแต่เช้าเนี่ยไล่มาเรื่อยเลยแทบจะไม่เจอตัวเลยครับแล้วก็กะว่าจะตีผ่านๆแล้วก็จะย้อนกลับไปตีตรงที่มันมีตัวกัดนะครับแต่ว่า <laughs> ไอ้ตรงนั้นอ่ะผมไม่คิดว่ามันจะมีตัวด้วยคือตีใส่ลงไปตรงนี้เขาเรียกว่าจังหวะดีนะครับก็คือเหยื่อตกตรงที่ปลามันอยู่พอดี กัดปุ๊บก็ลดคันนิดนึงครับพอลดคันตั้งหลักได้เราก็วัดสวนแรงๆเลยครับเพราะว่าตัวเบ็ดมันจะได้เข้าปากปลานะครับนี่ครับ สุดยอดแต้มที่2นะครับ โอ้ ก็ใช้เวลาไปประมาณ ครึ่งวันกว่านะครับกว่าจะได้ตัวที่2ตัวแรกได้ช่วงสายๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัวที่2เนี่ยไล่ตีมาพักใหญ่ครับไล่ตีมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยก็ไม่เจอปลาเลยนะครับจนมา ได้ตัวนี้ครับ เดี๋ยวมันต้องมีอีกครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ชุมนะครับปลามันน้อยตัวนะครับก็คือมันอาจจะหลบอยู่ตามกอหญ้ากออะไรเนี่ยเราต้องขยันตีแล้วก็ คาดเดาให้ถูกต้องนะครับว่าปลามันจะอยู่จุดนี้ นะครับถ้าเราเดาผิดบางทีก็ ตีตื้อนานๆก็ไม่มีตัวอยู่ดีเพราะว่าเราเดาผิดว่าตรงนั้นมันจะมีปลานะครับแต่ถ้าเราเดาถูกว่ามันมีปลาเนี่ย เราสามารถตีตื้อได้แล้ว บางทีเนี่ยปลามันอาจจะขึ้นมากัดเรานะครับผม ถ้าตีตรงที่ไม่มีปลาตีนานแค่ไหนก็ไม่กัดครับ <laughs> อันนี้ต้องอยู่ที่วิจารณญาณของเรานะครับผม นี่ หนึ่งแต้มสุดยอด เก็บปลาครับทำอาหารตัวนี้ มาแอบนั่งตีนานหรือยัง กัดผิดกี่ครั้งด้านน้ำใส่กี่หน ยังไม่โดนเลยใช่ไหมเห็นเธอดูร้อนรน <coughs> อดทนตีตั้งนานไม่ได้ปลา เหยื่อเสียงดัง ปลาลังคาน กัดผิดครั้งนั้น ยืนยันว่ามีปลา ตีเท่าไหร่ กัดยังไงก็ผิด ตีซ้ำเหยื่อติด หัวเสียมันทั้งวัน ตีเท่าไหร่ กัดยังไงก็ผิด ตีซ้ำเหยื่อติด หัวเสียมันทั้งวัน